สวัสดีค่ะ พบกับครูนีน่าอีกแล้วนะคะ หลังจากที่คลิปที่แล้วเราเรียนรู้ในเรื่องของลายไทยหมวดนารีกันไปแล้วสำหรับในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้ขั้นตอนการวาดหน้าคนแบบไทยทั้ง3แบบนะคะ ได้แก่หน้าตรง หน้าเสี้ยว แล้วก็หน้าแบบหันข้าง เรามาดูแบบแรกกันนะคะ ก็คือเราจะมาฝึกวาดหน้าแบบหน้าตรงนะคะ ขั้นตอนที่1ในการวาดหน้าตรงนะคะ ให้นักเรียนวาดวงกลมเพื่อเป็นโครงสร้างของใบหน้าก่อน หลังจากนั้นนะคะในขั้นตอนที่2ให้นักเรียนแบ่งวงกลมออกเป็น2ส่วนครึ่ง แล้วก็เพิ่มส่วนที่3ด้านล่างของวงกลม รวมแล้วเราจะได้ทั้งหมด3ส่วนครึ่งนะคะ หลังจากนั้นในขั้นตอนที่3ให้นักเรียนขีดเส้นตรงบริเวณตรงกลางของวงกลม เพื่อใช้เป็นแกนกลางของใบหน้าในการแบ่งซีกซ้ายแล้วก็ซีกขวารวมถึงทำให้ใบหน้าของเราสมดุลเท่ากันทั้งสองข้างนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะในขั้นตอนที่4เราก็จะวาด ลักษณะของใบหน้านะคะ ในขั้นตอนนี้เราสามารถกำหนดได้ว่าเราจะให้ใบหน้าของเรามีลักษณะกลมรีหรือเรียวแค่ไหนนะคะ เริ่มจากลากเส้นจากวงกลมในส่วนที่2ลงมาจนถึงส่วนที่3นะคะ ทั้งสองข้างให้มาบรรจบกันตรงบริเวณแกนกลางนะคะ หลังจากได้รูปหน้าแล้วนะคะ เราก็จะใส่อวัยวะตำแหน่งของอวัยวะเนี่ยนะคะ ก็คือส่วนที่1จะเป็นตำแหน่งของคิ้วนะคะ แล้วก็ส่วนที่2จะเป็นตำแหน่งของตาและจมูก สุดท้ายส่วนที่3จะเป็นตำแหน่งของปากนั่นเอง ต่อมาในขั้นตอนที่5นะคะ ก็ให้วาดหน้าผาก ตรงบริเวณส่วนที่1นะคะ จากนั้นในขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่6ก็จะเป็นการเก็บรายละเอียดของผม ผมจะวาดเลยขึ้นไปด้านบนวงกลมนะคะ แล้วก็หูจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับดวงตา จากนั้นก็ใส่คอให้เรียบร้อย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อมานะคะก็คือเป็นขั้นตอนการวาดหน้าแบบหน้าเสี้ยวนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ กับขั้นตอนที่2เนี่ยจะเหมือนกันกับการวาดหน้าตรงคือทำเป็นวงกลม จากนั้นก็แบ่งส่วนให้ได้ทั้งหมด3ส่วนครึ่ง แต่ว่าจะแตกต่างกันตรงที่ขั้นตอนที่3หน้าตรงเนี่ยเราจะขีดเส้นตรงตรงกลางใช่ไหมคะ แต่ว่าหน้าเสี้ยวเนี่ยเราจะวาดเป็นเส้นโค้งเพื่อทำเป็นแกนกลางของใบหน้า ถ้าเกิดว่าต้องการให้ใบหน้าหันไปทางขวา ก็วาดเส้นโค้งไปทางขวา ถ้าเกิดอยากให้ใบหน้าหันไปทางซ้าย ก็วาดเส้นโค้งหันไปทางซ้ายนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราได้เส้นโค้งตามที่เราต้องการแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะมาวาดในส่วนที่เป็นใบหน้าค่ะ เหมือนเดิมเลยก็คือลากจากส่วนที่2ลงมาจนถึงส่วนที่3นะคะ มาบรรจบกับแกนกลางของใบหน้า ต่อไปในขั้นตอนที่4นะคะ เราก็จะใส่ผมแล้วก็หูซึ่งอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับใบหน้าตรง หลังจากนั้นก็จะใส่อวัยวะต่างๆบนใบหน้านะคะ ต่อมาแบบสุดท้ายแบบที่ 3 ก็คือเป็นการวาดหน้าแบบหน้าข้างนะคะ หน้าข้างเนี่ยขั้นตอนที่ 1 ก็จะขึ้นโครงสร้างแบบ เหมือนหน้าตรงแล้วก็หน้าเสี้ยวเลยนะคะ ก็คือวาดเป็นวงกลม จากนั้นเนี่ยก็วาดเส้นตรงลงมานะคะ แล้วก็วาดเส้นโค้งจากเส้นตรงให้มันไปบรรจบกับวงกลมนะคะ จะได้ตามภาพที่ปรากฏบนหน้าจอนะคะ หลังจากนั้นให้เราวาดสามเหลี่ยมบริเวณซ้ายมือเพื่อ เป็นตัวกำหนดขอบเขตของจมูกแล้วก็ปากนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้โครงสร้างแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาใส่อวัยวะบนใบหน้าให้กับเขาค่ะ ตำแหน่งก็จะประมาณนี้นะคะ จมูกจะอยู่บริเวณสามเหลี่ยมที่เรากำหนดไว้นะคะ แล้วก็ตามมาด้วยปาก ปากก็จะเป็นลักษณะของสามเหลี่ยมนะคะ พอเราได้จมูกปากแล้วก็ตาแล้วนะคะ เราก็จะมาวาดในส่วนของใบหน้าแล้วก็หู ผม คอนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับใบหน้าแบบหันข้างนะคะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการวาดหน้าคนแบบไทยทั้ง 3 แบบนะคะสำหรับนักเรียนคนใดที่ต้องการรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนในการวาดเพิ่มเติมนะคะ หรืออาจจะไม่ทันในขั้นตอนของการวาดเนื่องจากวิดีโอมีระยะเวลาค่อนข้างสั้นนะคะ ก็ให้นักเรียนเข้าไปติดตามทางแฟนเพจ Facebook ArtMTT ได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ